กลายเป็นไวรัลสุดฮิตไปซะแล้วกับประโยคเด็ดเราก็เท่สะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยซึ่งมาจากการที่หนุ่ม เก้า จิรายุได้ให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ของเจ้าตัวกับแฟนสาว วีวิโอเลต วอเทีย นั่นเองล่าสุด วีอดใจไม่ไหวจนต้องขอเล่นด้วยโดยเธอได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทางติ๊กต็อก @violettewautier ล้อเลียนท่าทางตามเสียงหวานใจและระบุแคปชั่นว่าลืมบทอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็เท่สะด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวีวิโอเลตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไวโอเลตวอเทียกลายเป็นไวรัลสุดฮิตไปซะแล้วกับประโยคเด็ดเราก็เท่สะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยซึ่งมาจากการที่หนุ่ม เก้า จิรายุได้ให้สัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ของเจ้าตัวกับแฟนสาว วีวิโอเลต วอเทีย นั่นเองล่าสุด วีอดใจไม่ไหวจนต้องขอเล่นด้วยโดยเธอได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทางติ๊กต็อก @violettewautier ล้อเลียนท่าทางตามเสียงหวานใจและระบุแคปชั่นว่าลืมบทอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็เท่สะด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวีวิโอเลตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไวโอเลตวอเทีย